บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึก ผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ ทะทรงเพื่อปอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัด พัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตรีถนัดภูนายม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 19 พร้อมด้วยคณะนายทหาร และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 19